สงสัยรอบนี้นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำจะไม่รอดครับ จากกรณีที่ครูไพบูลย์ดำเนินการทางกฎหมายกับนายห้างประจักษ์ชัย แล้วนายห้างประจักษ์ชัยเนี่ยไม่มาศาลในเรื่องของหมิ่นประมาทครับ ดูท่าจะไม่จบง่ายๆซะแล้ว จากกรณีที่นายไพบูลย์แสงเดือนนะครับ นักแต่งเพลงชื่อดังเนี่ยมีการฟ้องร้องนายประจักษ์ชัยไหทองคำเจ้าของค่ายเพลงไหทองคำก็ของคุณลำไยไหทองคำนะครับ ก็อยู่ในสังกัดค่ายนี้นะฮะ ในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยระบุว่ามีการพาดพิง จนได้รับผลกระทบทั้งจิตใจครอบครัวองค์กรและทุกอย่าง จึงจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ฟ้องร้องครูประจักษ์ชัยเรียกค่าเสียหาย ยี่สิบ ล้าน ล่าสุดครับครูไพบูลย์นะครับ คือนายห้างประจักษ์ชัยเนี่ยไม่ได้เป็นครูนะแต่แต่เป็นครูเพลง แต่ว่าครูไพบูลย์เนี่ยเป็นครูสอนหนังสือด้วยนะช่วงหนึ่ง โดยครูไพบูลย์นะครับก็บอกว่าได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีดังกล่าวนะคือวันนี้นะฮะวันนี้นะฮะที่ศาลอุทธรณ์ภาคสี่ขอนแก่นนะฮะนัดฟังคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์นะแต่นายห้างประจักษ์ชัยไม่มาฟังคำพิพากษาของศาลศาลเลยเตรียมออกหมายจับครับคือคืองี้ จำเลยนะในคดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องมาศาลทุกนัดจำเลยไม่มาไม่ได้ โจทก์ไม่มาได้ แต่จำเลยต้องมาด้วยตัวเอง ถ้าไม่มาศาลจะออกหมายจับเพื่อให้มาฟังคำพิพากษา เพราะประเด็นของคำพิพากษาคือ โจทก์ก็อยากให้จำเลยติดคุกจำเลยก็ไม่อยากติดคุก ถ้าเกิดติดคุกสมมุตินะ ศาลก็จะให้ไปประกันตัว ในชั้นในชั้นอุทธรณ์ นั่นคือประเด็นสำคัญนะแต่ไม่เข้าใจทำไมคุณประจักษ์ชัยไม่มาอ่ะอย่างไรก็ตามนะครับครูไพบูลย์นะครับก็บอกว่าตนเนี่ยรู้สึกว่าพอใจมากที่ตนได้รับความเป็นธรรมอย่างสูงสุด ตั้งแต่ศาลชั้นต้นมาจนถึงศาลอุทธรณ์ภาคสี่ที่ได้มีคำพิพากษาวันนี้ ถือว่าวันนี้ได้แสดงจุดยืนแล้ว ความชัดเจนและความถูกต้อง
สวัสดิการผู้โดยสารโปรดทราบ
ได้รับความเป็นธรรม ถึงที่สุดแม่คนชนะคดีมันก็อย่างนี้แหละฮะ
สายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่เอส ดีสามห้าหก
ตอนนี้ไม่ได้มีการติดต่อ
ห้า เอส ดีสามห้าหกห้า
กับทางคู่กรณี แต่ทางคือไม่ได้ติดต่อกับคุณประจักษ์ชัยแต่คุณประจักษ์ชัยได้มีการรับสารภาพ
ความแรงจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง ณประตูทางออกหมายเลขหนึ่ง
และวางเงินหนึ่งล้านบาท
เพื่อความสะดวกแก่ผู้โดยสาร
บรรเทาความเสียหายไว้ก่อนหน้านี้
เจ้าหน้าที่จะทำการเรียกผู้โดยสารขึ้นตามโซนที่นั่ง
โดยศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาตัดสินสี่ปีสิบหกเดือน
ซึ่งปรากฏอยู่บนบัตรที่นั่งของท่าน
ส่วนทางแพ่งให้ชดใช้หนึ่งล้านบาท
โซนที่หนึ่งสำหรับผู้โดยสารสิทธิพิเศษพรีเมียมเฟล็ก
และ มาต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์
บัตรเครดิตเที่ยวแอร์เอเชียธนาคารกรุงเทพ
ส่วนความเป็นธรรมที่เรียกร้องไปความเสียหายค่อนข้างสูงอันนี้คือครูไพบูลย์ให้สัมภาษณ์นะ
และผู้โดยสารโต๊ะนี้ ตามด้วยโซนที่สองแถวที่ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด
การที่มีคนมาโจมตีกล่าวหาจนได้รับความเสียหาย
และโซนที่สามแถวที่หกถึงสิบเก้า
เกียรติยศชื่อเสียง
เพื่อความสะดวกในการตรวจบัตรที่นั่งเวลาเตรียมบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทาง
ศักดิ์ศรีของตนโดนเหยียบย่ำ ตน พยายามพิสูจน์ตัวเองจนได้รับความเป็นธรรม
รวมทั้งมีรูปภาพพร้อมบัตรที่นั่งเพื่อแสดงแก่เจ้าหน้าที่และลูกเรือ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทนายความของครูไพบูลย์เปิดเผยว่า
ณประตูทางออก
ศาลเตรียมพิจารณาออกหมายจับและนัดฟังคำพิพากษาอีกที
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเดินขึ้นเครื่องและงดสูบบุหรี่บริเวณลานจอดตลอดการเดินทางครับ
สิบสามสิงหาตอนช่วงเช้านะครับส่วนคดีจะไปถึงฎีกาหรือไม่
สายการบินอนุญาตให้ผู้โดยสารสามารถถือสัมภาระขึ้นเครื่องได้ไม่เกินสองชิ้น
อยู่ที่ครูไพบูลย์ครับแต่ถ้าถามรณรงค์นะฮะคดีหมิ่นประมาทลักษณะแบบนี้
น้ำหนักรวมไม่เกินเจ็ดกิโลกรัมขอบคุณครับ
เอ่อมันรอมาชั้นต้น ถ้าอุทธรณ์รออีก ส่วนใหญ่เขาไม่ไม่ไม่ฎีกาหรอกครับ
Ladies and gentlemen,
แต่จะ ฎีกาก็ได้นะฮะ
AirAsia Flight เอส
ต้องให้ผู้พิพากษารับรอง
ดี three five six five, eight three five six flight to Don Mueang International Airport
ฎีกา แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องนี้ทำให้เรารู้อย่างหนึ่งนะฮะว่า
is ready boarding to gate number one.
อ่าถ้าเราถูกฟ้อง
We will be boarding the aircraft at zone zone which can be found on boarding pass.
เราเป็นจำเลย เรา หนีศาลเราไม่มาศาลไม่ว่าจะมี เหตุธุระอะไรก็ตาม
Zone one is for premium baggage and no guest children or adult seats.
แล้วเราไม่แถลง ศาล ศาลออกหมายจับแน่ๆเลยครับ